เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Captain phat นะฮะและในคลิปวิดีโอนี้ครับ ในเกม Real yulgang mobile เนี่ยเขามีการอัปเดต patch ใหม่และเป็น patch ใหญ่ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า จะมีอะไรอัปเดตเข้ามาแล้วก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะ อย่างแรกเลยก็คือทางเกม Real yulgang เนี่ยเขาได้อัพเลเวลขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ เป็นเลเวลสองร้อยสิบด้วยความที่ว่าหลายคนบ่นว่าเบื่อไม่มีอะไรทำเลยอยากเก็บเวล นี่แหละฮะ ทางทีมงานก็จัดให้แล้วนะ แล้วก็ต่อมาครับเป็นรางวัล login เชื่อมต่อพิเศษแบบ สิบสี่ วันเนี่ยได้ reset ใหม่อีกแล้วนะครับผม และในการ login วันแรกเนี่ยจะได้เป็น อาวุธ สุ่มอาวุธ เอส อาร์ นะครับ แล้วก็วันที่สองก็จะเป็นเกราะ เอส อาร์ นะ วันที่สามก็จะได้เป็น ruby หนึ่งพัน นะครับ ส่วน ใครที่เข้ามาเล่นใหม่หรือผู้เล่นใหม่นะครับ ที่สร้างตัวละครมาก็จะได้รับเป็น อาวุธ กล่องสุ่มอาวุธ เอส อาร์ หนึ่งชิ้น แล้วก็เป็น กล่องสุ่มเกราะ เอส อาร์ สามชิ้นนะครับ ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับเมื่อก่อนแล้วเนี่ยผู้เล่นใหม่เดี๋ยวนี้ก็จะเวลง่ายขึ้นนะ ต่างจากเมื่อก่อนเลยผู้เล่นเมื่อก่อนเนี่ยแทบจะไม่มีของเล่นเลยนะ กว่าจะได้ เอส อาร์ แต่ละชิ้นเนี่ย ยากมากเลยเอาละครับต่อมาเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย กิจกรรมกันต่อเลย กิจกรรมแรกครับเป็นกิจกรรมอัพเลเวลนะ ที่เพิ่มมาก็จะเป็นเวล สองร้อยกับสองร้อยสิบนะครับ ของก็ตามนี้เลยนะ สองร้อยได้ ruby สองพันห้า สองร้อยสิบได้ ruby สามพัน แล้วก็ สองร้อยเนี่ยก็จะได้กล่องสุ่มอาวุธ เอส อาร์ อีกหนึ่งชิ้น สองร้อยสิบนี่ก็จะเป็นต่างหู โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ ต่อมาเป็นกิจกรรมรวบรวม เราก็ต้องรวบรวมของที่เขากำหนดมาให้นะครับ ซึ่งของพวกนี้ก็ตีได้จาก monster ทั่วไปเลยนะ ของพวกนี้เป็นกิจกรรมเอาไว้แลกใน ร้านค้านะ โดยที่เขาจะให้เราเนี่ยสะสมไปถึงสมุดเล่มสีทองเนี่ยนะฮะ เล่มสีเหลืองๆเนี่ยทองทองเนี่ย แล้วเอามาแลกในร้านค้านะครับ ไปที่รถเข็น มาที่ร้านค้า แล้วก็มาร้านค้ากิจกรรมนี่ครับ ก็ตามนี้เลย ของรางวัลก็ตามนี้เลย เราก็มาเลือกซื้อกันได้เลย แต่ผมแนะนำให้เป็นซื้อรูบี้นะ หนึ่งร้อย อันนี้ นี่นะ แนะนำตัวนี้นะ โอเค ต่อมาเป็นกิจกรรมรูเล็ตนะครับผม นี่ฮะ เราก็มาทำ quest ตามที่เกมเขาระบุไว้เลยนะ ของรางวัลก็ จะมีตามนี้เลยนะครับ ในวงล้อ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูทีหนึ่ง นี่ครับ ก็ประมาณนี้ ต่อมาครับเป็นกิจกรรมคืนกำไร เดี๋ยวตรงนี้ผมจะข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็ใช้ ruby เหมือนเดิม กิจกรรมต่อเนื่องก็ reset แล้วนะฮะ ก็ทำภารกิจตามที่กำหนดเลยนะครับ ตามกิจกรรมเป้าหมายในข้างบนเนี่ย โอเคครับ ต่อมาเป็นกิจกรรมท้าประลองหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นกิจกรรมเดิมเหมือนอาทิตย์ที่แล้วเลย แต่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปก็คือจะได้ ruby มากขึ้นนะครับ ลงครบหนึ่งร้อยครั้งนะ ลงทุกวัน แต่ผมแนะนำให้ลงวันละเจ็ดครั้งนะครับ ใช้ไปเลยนะ ใช้ใช้ ruby ลงเพิ่มไปเลยนะครับ เพราะไม่งั้นถ้าไม่ลงซ้ำเนี่ยมันไม่ถึงร้อยครั้งนะ แล้วก็ต่อมาครับเป็นกิจกรรมเสริมพลัง ก็ให้เราเสริมพลังตามที่เขากำหนดไว้นะครับ ก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะ โดยส่วนตัวผมถ้าจะให้แนะนำก็ตีบวกไว้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบครั้งก็พอแล้วนะ เอากล่องสุ่มยุทธภัณฑ์ เอส หนึ่ง เอส อาร์ เนี่ยก็พอแล้วนะ อันนี้เป็นยันโยพรีเมียม เดี๋ยวเราไปใช้กิจกรรมรวบรวมแลกเอาก็ได้นะครับ ยันโยพรีเมียม แล้วก็ต่อมาครับเป็นกิจกรรมรายสัปดาห์ ก็ทำกิจกรรมรายสัปดาห์ทั่วไปครับ ซึ่งกิจกรรมรายสัปดาห์จะอยู่ด้านซ้ายมือ ของรางวัลก็ตามนี้เลยนะฮะ ต่อมาครับเป็นกิจกรรมล่า monster นะครับ ซึ่งให้เราไปกำจัด monster elite กับ monster ทั่วไปนะครับ monster elite ก็เป็น monster หัวเหลือง ก็อย่างที่เคยบอกของรางวัลก็ตามนี้เลยนะฮะแล้วก็อย่างต่อมาที่อัปเดตนะครับ ก็จะมีแผนที่ใหม่นะครับผม ก็ที่จะเพิ่มเข้ามาก็มีสี่แผนที่นะครับ นี่นี่นี่โอเค แล้วก็จะมีบอสแต่ละเมืองนั้นๆมาด้วยนะ เพิ่มมาสองตัวนะ จากแปดตัวเป็นสิบตัว ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในการอัปเดต patch ใหม่ patch นี้ และในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาเร็วไปเร็วนิดนึงนะครับ เน้นเนื้อหาสาระหน่อยนะ เพราะกว่าช่องนี้จะมีสาระแต่ละทีเนี่ยค่อนข้างยากนะ เอาไว้ให้ช่องนี้ได้มีคลิปที่เป็นสาระสักคลิปหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรเพิ่มเติมเข้าไปอีก เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ และในคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอพอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้า ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ เพราะทุกการกดไลค์เนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมได้มากเลยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ไว้เจอกันครับ เอ้า นอนหาย นอน เอ้า อ๋อ นอน นอนอยากเล่นน้ำ นอนน่ารักมากเลยดูดิ ดูดิ นอนเลเวลสาม น่ารัก โอเคครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่ครับผม